คุณสัญญาณบอก
ที่ที่โรงพยาบาลปักธงชัยค่ะ ได้มอบหมายให้ตัวแทนค่ะ เภสัชกรขจรปทุมนุกูลศรีค่ะแล้วที่มาต้อนรับในวันนี้ค่ะ แล้วก็สามารถผ่านองค์สูงเนินเป็นเลขา เราจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดค่ะในการนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านได้กล่าวอะไรกับทางทีมโรง
ก็ได้มีโอกาสกราบนะครับพระอาจารย์พระครูอยู่ที่วัดเขาใหญ่ญาณสัมปันโนนะครับเคยไปบึงกาฬนะครับเพราะฉะนั้นก็ รับรองได้นะครับส่วน ผมก็ในผมดร PHAITOON นะครับปิลันธน์โอวาทในนามดินนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่จะมาโรงพยาบาลสูงเนินได้เนี่ยถ้าไม่มีคุณอภิภวัฒน์นะครับไม่ไม่ได้มานะครับอันนี้เป็นผู้ที่บอกว่านำบุญไปทุกที่แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำบุญอย่างดีนะครับซึ่งบอกว่า เมื่อใครเข้าได้ใกล้แล้วเนี่ยก็จะมีแต่ความสุขในเรื่องบุญนะครับเพราะว่าเงินท่านมีเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็ตามไปด้วยนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีที่ว่าบอกว่าเราได้มีโอกาสนะครับมา เขาเรียกว่าแบ่งปันนะครับให้กับทางโรงพยาบาลสูงเนินซึ่งสิ่งที่ขอมาเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับว่าในการที่จะช่วยเหลือชีวิตของมนุษย์นะครับโดยที่ว่าแบบมันก็มีทั้งชนชั้นระดับกลางลงล่างอะไรเงี้ยส่วนใหญ่โรงพยาบาลนี้ขนาดนี้จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดระดับสูงแล้วก็คงไปประเภทโรงพยาบาลเสียเงินแพงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เครื่องมือที่ขอมาเนี่ยก็เหมาะกับโรงพยาบาลแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ได้ไปเนี่ยนะครับต้องใช้ประโยชน์ให้เต็มที่แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าไปเสริมนะครับจุดที่เราขาดนะครับเหมือนกับ สิ่งที่อะไรที่บอกว่าพยาบาลดีหมอดีแต่ไม่มีเครื่องมือโรงพยาบาลก็ไม่มีประโยชน์มีตึกสวยงามแต่ไม่มีหมอไม่มีเครื่องมือก็ว่างเปล่านะครับเพราะฉะนั้นในนี้คือสิ่งที่สำคัญว่า ครอบครัวปิลันธน์โอวาทมูลนิธิปิลันธน์โอวาทโดยดรชัยยุทธดรอรวรรณปิลันธน์โอวาทเนี่ยได้มีโอกาสที่ ร่วมนะครับเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับอันนี้ก็ต้อง ขอบคุณเช่นกันนะครับอยากให้ทางทีมพยาบาลนะครับทีมหมอเนี่ยนะครับช่วยอธิบายสั้นๆว่าเครื่องมือที่เรามอบให้เนี่ยเป็นอะไรและเครื่องมือมีประโยชน์อย่างไรเพื่อว่าหลายๆท่านก็คงยังไม่ทราบถ้าไม่อยู่ในวิชาชีพนะครับอย่างนั้นขออนุญาตครับผม
โดยส่วนใหญ่แล้วก็ ข้อมูลที่มีเนี่ยก็จะใช้ยาวนานสุดประมาณยี่สิบ ยี่สิบสองปีค่ะซึ่งตัวนี้เราจะเอาไปใช้ในตึก ในการดูแลคนไข้วิกฤตนะคะก็คือกระตุกหัวใจนะคะซึ่งตอนนี้เราเข้าแผนเพื่อทดแทนค่าเสื่อมมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่ได้สักทีเป็นเป็นเป็นนิมิตหมายอันดีค่ะที่เราได้รับการสนับสนุนนะคะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือรายการเครื่องเครื่อง infusion pump ก็คือเป็นตัวเครื่องมือที่ใช้ควบคุมการให้น้ำเกลือคนไข้แล้วก็เลือดแล้วก็ยาฆ่าเชื้ออย่างเงี้ยค่ะยาเครื่องมือนี้สำคัญนะคะเพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยขาดแคลนมากเลยค่ะเพราะว่า ในกลุ่มคนไข้วิกฤตเนี่ยเราจะต้อง ใช้เครื่องมือนี้ในการดูแล ทุกรายนะคะแต่ก็จะมีหลายรายที่เราไม่มีใช้เราก็ต้องมีมีความเสี่ยงกับคนไข้อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนมากค่ะ
เวลาที่เราใช้ไปแล้วอ่ะมันมีการทดแทนอ่ะมันได้ยากอยู่ค่ะเพราะตามระดับของโรงพยาบาลอย่างที่ทางอาจารย์ก็มองเห็นแล้วว่าโรงพยาบาลเราอ่ะก็คือเป็นระดับที่ดูแลอยู่ในชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะได้เครื่องมือที่สำคัญพวกนี้มามันใช้เวลาค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบแทนคุณหมอที่เขาทำงานอยู่อย่างที่บอกเรามีบุคลากรมีแพทย์มีคนที่เก่งๆแต่ถ้าเรายังขาดเครื่องมือที่สำคัญแล้วว่าเครื่องมือนี้มันจำเป็นสำหรับชีวิตมันมันจะช่วยได้ในช่วงภาวะวิกฤตของคนไข้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันได้มาใหม่แล้วมันมีประสิทธิภาพมันมีความพร้อมใช้อะค่ะ มันคือการต่อชีวิตอันนี้ก็คือต้องขอบคุณทางมูลนิธินะคะปิลันธโอวาทแล้วก็ทางครอบครัวนะคะที่ที่ได้เล็งเห็นแล้วก็ได้ได้ให้โอกาสกับโรงพยาบาลสูงเนินในการที่จะได้รับเครื่องมือชิ้นนี้ค่ะ
ก็อย่างที่มูลนิธิที่ ร่วมบริจาคในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วย แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่ได้รับ มอบวันนี้ ก็ขอให้ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนี้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเท่าเท่าที่จะมากได้ก็ขออำนาจ บุญกุศลบารมีธรรมของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บารมีธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์และคุณงามความดีของพวกเราทั้งหลายที่ สร้างสมอบรมมาจงมาเป็นเครื่องคุ้มครอง ป้องกันภัยอันตรายทั้งหลายให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยมีอายุวันนะสุขะพละและมีความเจริญในหน้าที่การงานทั้ง ทางโลกและทางธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ